<laughs> โอเค
สวัสดีค่ะ เล่าความประทับใจที่มีต่อผู้พันครุสเนอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่านาวาอากาศตรีเมลาเนียครุสเนอร์นะคะ Mach นะคะ call sign Mach เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาน่ารักมากนะคะ
Good. Oh, nice.
นักบินเอฟ สามสิบห้า หญิงของสหรัฐนะคะ ซึ่งต้องบอกนะว่าวันนั้นเนี่ยพอเขาขับ เอฟ สามสิบห้า นะคะบิน demo เสร็จแล้วลงมาเนี่ยก็มาเจอ เอฟ ซี มาเจอแฟนคลับ มาเซ็นอะไรให้ก่อนนะฮะ จากนั้นเนี่ยสักพักใหญ่ๆนะฮะเขาก็มาที่โรงเก็บเครื่องบินนะฮะเพื่อมาพบกับผู้บัญชาการทหารอากาศ แล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะตามประเพณีนะคะที่กัปตัน Mach เนี่ยนะคะได้มาทำการบินนะฮะในงานแอร์โชว์ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศให้ถึง สอง วันนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโอ้โหไฮไลท์ของงานเลยทีเดียวนะฮะทุกคนเนี่ยเฝ้ารอดูนะฮะ
เออนี่ชุดดำเลยเท่เลย
กัปตันมัก เฝ้ารอดู เอฟ สามสิบห้า เพราะจะเห็นได้ว่านะฮะจะมีคนมานั่งปักหลักตรงนั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะไม่เคลื่อนไปไหนจองที่เลยนะฮะอยู่ตรงที่ เอฟ สามสิบห้า สองเครื่องเนี่ยจอด display อยู่ เพราะว่าเวลาขึ้นบินเนี่ยอ่าอ่ามักเนี่ยนะคะเขาก็จะขึ้นตรงนั้นนะขึ้นแล้วก็ลงตรงนั้นเราถึงเห็นภาพนะคะที่มีการยกมือไหว้สวัสดีนะคะแล้วก็สวัสดีสวยด้วยนะเขาก็ฝึกมานะคะเพราะว่ามักเขาก็บอกว่าเขาก็ฝึกนะฮะแต่ที่ประทับใจก็คือเนี่ยนะคะอากาศมันร้อนอบอ้าวนะคะเราเองยังร้อนเลยแต่เขาเนี่ยเป็นคนโหอเมริกันนะคะเขาไม่ชินกับอากาศร้อนขนาดนี้แต่เขาใส่ชุดนักบินเนี่ยดูเดสองชั้นนะก็เลยช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยถอดนะคะถอดชุด G-suit ออกนะคะก็เหลือแต่ชุดข้างในสีดำเท่มากเลยนะคะนี่นะคะโอ้แล้วเขาเนี่ยไม่มีบ่นเลยนะคะแม้ว่าร้อนเนี่ยเขาก็ดึงไอ้ผ้าตรงคอเสื้อเนี่ยเช็ดเหงื่อนะคะและคือน่ารักมากนะคะคือเขาให้เวลานะแม้แต่กับสารวัตรทหารนะฮะ
ดาวเรืองดาวเรือง flower
คือเรียกว่าคนตัวเล็กๆอ่ะใครที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยที่เห็นแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยก็คือเขาให้หมดเลยนะคะ
ดาวเรือง อ๋อปากกาไม่อยู่แล้วอยู่ใน
ทั้งแจกลายเซ็นทั้งถ่ายรูปทั้งเซลฟี่นะคะ
ปากกาอยู่ในชุดเขา
I'm like thirty degrees cooler.
คือดู ท่าทางแล้วเนี่ยเขาก็จะประทับ
This is great.
ใจในเอฟ
Should have done that earlier.
ซี คนไทยนะที่รอเฝ้ากรี๊ดปรบมืออะไรให้เขานะฮะเพราะสังเกตนะฮะขนาดว่าตรงจุดนี้นะฮะการมอบของการอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะมักก็ยังไม่ไปนะฮะผบทอผบสูงสุดเนี่ยกลับออกไปแล้วเขาก็ยังอยู่กับ เอฟ ซี ของเขานะคะช่วงสุดท้ายวาสนาก็เลยขอเขา ถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็ได้เซ็นหมวกนะคะงาน
It was an honor. It was an extreme honor to meet Amazing.
แปด สิบแปด
Thank you so much.
ปีของกองทัพอากาศด้วย นะ คะแล้วก็มีโอกาสได้
Mark, can you say something to your F C, your fan club, and your supporter in
คุยกับเขาสั้นๆ ค่ะ
Oh,
Thailand, Thai people?
thank you so much for being here. It was an honor to perform for you all. You are so welcoming, and this air show was amazing. Thanks to you.
Uh-huh.
Monopoly Bangkok.
You have a very nice bow.
Yes, I wanted to Make sure that I um, showed him a very good honor. And so I practiced that curtsy because I said that was the most honorable way that I could go about greeting the king. So I said, that is what I will do. And it was a big honor to meet the king and the queen of
Oh, very good. Yes, Thai people is admire you. You are the best. Thank you.
That was amazing. I'm so honored.
You stay very short.
Uh, thank you.
You might not.
ได้คุยแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าก็เกรงใจเขานะ ดูเขาร้อนนะนะ นี่ขนาดบอกว่าบอกกับทุกคนว่าพอแล้วนะครับ เอ่อ คิวยาว เขาบอกไม่เป็นไร โอเค โอ้โห แบบน่ารักมากเลยนะคะ นั่นแหละนะคะ ที่คนไทยประทับใจมากที่สุดก็คือวันที่ในหลวงกับพระราชินีเสด็จมาทอดพระเนตรงานแอร์โชว์นะคะ แล้วก็ อ่า นักบินเนี่ยได้เข้าเฝ้านะ ตรงที่ อ่า เม อ่า ผู้พันมักเนี่ยนะ กัปตันมักเนี่ยนะ ก็ได้ถอนสายบัวถวายคำนับในหลวงนะ โอ้โห ทำได้น่ารักมากนะคะ ซึ่ง อ่า ทางฐานอากาศที่เขาเป็นเหมือน escort ดูแล อ่า มักเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่ามักเนี่ยมาบอกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงที่จะเป็นการถวายพระเกียรติในหลวงนะ คือจะต้องแสดงออกยังไงอะไรยังไง ทางทหารก็บอกว่า อ่ะ ถอน จะ จะ จะถอนสายบัวตามประเพณีไทยได้ไหม ทำแบบนี้ เขาบอก อุ๊ย ได้ เขาอยากทำเลยนะ แล้วเขาก็ซ้อมทำนะ เขาก็ฝึกทำนะ จนเขาเนี่ยมาพูดนะให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาก็มา เขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาจะถวายพระเกียรติในหลวงยังไงเท่าที่เขาทำได้นะ เนี่ยเขาก็เลยซ้อมเนี่ยแหละ ถอนสายบัวอันสวยงามนี่แหละนะคะ แล้วก็ไหว้สวยด้วยนะคะ นอกจากไหว้ตรงนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าไหว้ตั้งแต่อยู่บนเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เลยทีเดียวนะ โอ้โห ต้องบอกว่าคราวนี้เนี่ยนะคะสหรัฐเนี่ยนะได้แบบได้ใจคนไทยแบบไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ นี่ถ้าแบบโอ้โหสหรัฐขาย เอฟ สามสิบห้า ให้ไทยโดยพลันเนี่ยนะ รับรองว่าคนไทยอยากให้ซื้อเลยนะ แต่พอดีว่าเขาไม่ขายนะ เขาบอกว่าเรายังไม่พร้อมนะ ตอนที่เราเสนอซื้อ อ่า ขอซื้อไปนะ เมื่อปีก่อน เมื่อสองปีก่อนนะ แต่ว่าเขาบอกว่า อ่า เขายังไม่ขายให้นะคะ เขาบอกว่าเรายังไม่พร้อมให้ใช้รุ่นอื่นไปก่อนก็เลยเป็นที่มาของการเนี่ยนะ ซื้อกริเพนนะ แต่ก็ไม่แน่ในอนาคต สิบ ปีนะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้น เอฟ สามสิบห้า อาจจะล้าสมัยไปแล้ว หรือจะไปเวอร์ชั่นไหนแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะ ก็ไม่รู้ว่านโยบายสหรัฐเขาจะขายให้เราหรือเปล่า เพราะว่านะ บางทีเขาอาจจะดูว่าญี่ปุ่นมีแล้วนะ ในภูมิภาคนี้ สิงคโปร์ก็สั่งซื้อแล้วนะ ไทยอาจจะไม่จำเป็น เพราะว่ามันเป็น อ่า เครื่องบินแบบรับสุดยอด stealth นะ เขาก็กลัวเห็นเราฝึกกับทางจีนด้วย ฝึก อ่า Falcon Strike แล้วก็ใกล้ชิดกับทางจีนก็คงกลัวหวาดระแวงอยู่พอสมควรแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้รอดูแล้วกัน แต่ถือได้ว่าคราวนี้เนี่ยนะคะ สหรัฐได้ใจคนไทยไปเพียบเลยนะคะ จากการส่ง เอฟ สามสิบห้า สองเครื่องเนี่ยนะคะ มาบินในงาน แอร์โชว์กองทัพอากาศ แล้วก็โดยเฉพาะให้นักบินหญิงอย่าง อ่ กัปตันเมลานีนะคะหรือว่า Mach เนี่ยมาทำการบินนะฮะ แล้วนี่ก็ได้มาเจอกับนักบินหญิงของกองทัพอากาศนะสองรุ่นนะเป็นนักบิน สี่ร้อยสามสิบ กับนักบินเครื่องไดมอนด์นะฮะ ก็ดูเขาจะคุยถูกคอกันนะเพราะว่าเป็นนักบินหญิงด้วยกัน บรรดาน้องๆนักบินหญิงก็เล่านะว่าตัวเองบินอะไรบิน สี่ร้อยสามสิบ บินอะไรนะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยนะบินเครื่องอะไรแต่ก็ถือว่าเป็นนักบินด้วยกันนะแล้วก็ให้ให้กำลังใจนะว่าอ่ะถ้าอยากจะลองบินแบบอื่นอะไรอย่างนี้นะแล้วนี่ได้ข่าวมานะว่ากองทัพอากาศเนี่ยไม่แน่นะว่าในปีหน้าเนี่ยนะอาจจะมีนักบินขับไล่หญิงคนแรกก็ได้เขาบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยกองทัพเปิดกว้างแล้วนะว่าถ้าผู้หญิงมีความสามารถสามารถที่จะบินขับไล่ได้กองทัพอากาศก็พร้อมอะต้องรอดูนะคะว่าเขาจะยังไงนะเพราะว่าน้องๆนักบินอ่า สี่ร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินลำเลียงเนี่ยเขาก็พร้อมนะที่จะอ่ารับการคัดเลือกแล้วก็ไปเทรนเป็นนักบินขับไล่หรือ กองทัพอากาศ
Oh, but you you okay?
อาจจะ รับ
You okay?
อ่า
Honored.
ใหม่ต่างหากแล้วก็มาฝึกใหม่เลยก็ได้นะอันนี้ได้ข่าวมาแว่วๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ต้องยกนิ้วให้นะกัปตัน Mach นะแล้วก็บรรดานักบินหญิงนะถ้าใครบินขับไล่ได้เนี่ยโหต้องบอกว่านะสุดยอดจริงๆนะฮะกองทัพอากาศเป็นเหล่าทัพที่มีความทันสมัยนะก็ไม่แน่นะว่าอาจจะมีนักบินขับไล่ก็ได้แล้วจะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยดีเลยทีเดียวนะในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะเพราะว่าประเทศเราก็มีสมรสเท่าเทียมให้ความสำคัญใน แอล จี บี ที คิว อยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วเราก็มีนักบินหญิงมีนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงแล้วด้วยนะฮะแม้ว่าจะปิดฝึกปิดปิดรับไปแล้วก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่านะว่าในฐานะที่เคยนั่งเครื่องบิน ขับไล่นะของ สวีเดนมานะฮะ บอกเลยนะไม่ไหวปวดหัวลงมานี่อ้วกเลยนะคือมันต้องคน born to be จริงๆนะโดยสรีระโดยอะไรเนี่ยนะฮะคือไม่ vertigo ไม่หลงฟ้าไม่อะไรนี่วาสนาขึ้นไปแค่นั่งข้างๆนักบินนักบินเนี่ยนะแล้วก็เขาก็ปีนฉวัดเฉวียนนะดึงขึ้นไปแรงคือแค่ สามจี นะโอ้โหไม่ไหวเลยนะคือเพิ่งรู้เลยว่าไอแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันเป็นยังไงนะขนาดจะยกมือถือขึ้นมายังไม่ได้เลยนะ คือแขนหนักขาหนักไปหมดนะคะไอโฟนในมือเนี่ยก็หนักมากเลยนะฮะ บินอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะโอ้โหเรียกได้ว่าผะอืดผะอมมากนะฮะจนนักบินเนี่ยเขาก็ถามเลยว่าอยู่โอเคไหม ก็ยมก็ยกนี่เลยนะ thumbs down เลยบอกว่าลงดีกว่านะคะเขาก็อ่ะค่อยๆลงนะก็พอลงไปก็อ้วกเลยนะจริงๆเขาก็แจกถุงอ้วกให้แล้วด้วยนะเพราะเขาบอกว่าเคยมีพลเรือนเนี่ยมาลองนั่งเครื่องบินขับไล่ของทางซาบนะแล้วก็ อ้วกเหมือนเรานี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นนักบินได้ born to be นะคะไม่ว่าจะเป็นนักบินแบบไหนก็ตามและโดยเฉพาะนักบินขับไล่แบบนี้นะคะต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อที่จะเป็นนักบินเลยเฉพาะนะก็เหมือนกับนี่แหละกัปตัน Mach ของเราเนี่ยนะทั้งสวยทั้งเก่งทั้งน่ารักคือเรียกได้ว่าหนึ่งในร้อยล้านหนึ่งในล้านก็ว่าได้นะเอาถือว่าแอร์โชว์งานกองทัพอากาศครั้งนี้ประทับใจค่ะ